สวัสดีครับ
ค่ะคุณปริญค่ะ ตอนนี้เองสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยกระฉูดกระฉูด
สดใสมาก
กระฉูดมากเลยนะคะบวกมา 16จุดแล้ว
<laughs> นะครับยินดีด้วย กับนักลงทุนในตลาด
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คุณปริญยินดีด้วยกับใครที่ตามหุ้นคุณปริญ CPF CPO TUF ปตทสผขึ้นหมดเลยค่ะ
ครับ ก็คงต้องบอกว่า
ค่ะ
ยินดีและดีใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกห่อเหี่ยวไปเล็กๆนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เห็นตลาดปรับฐานช่วงสั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครติดตามบทวิเคราะห์ที่ผมเขียนใน ชื่อ Morning Bell ของบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
KTB
ค่ะ
ทุกเช้าก็คงจะทราบนะครับ จุดเน้นตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ก่อนจนถึงเมื่อวานก็ยังคงไม่ได้ห่อเหี่ยวตาม คือเราแบบว่ายังรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะแบบว่าอะไรนะบูลลิชอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นะครับ
อืม
ตรงที่ว่าเราไม่ได้มองว่าการปรับฐานระยะสั้นเป็นอะไรที่น่ากลัว
ค่ะ
นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกแบบเหมือนหมดหวังหมดกำลังใจเอ๊ะตลาดมันคงจะไปต่อไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเรามอง ค่อนข้างจะตรงข้าม
ตอนนี้เองเวลานี้นะคะ คุณปริญตลาดหุ้นอยู่ที่ระดับ 1,053 จุด
ครับ
คุณปริญมองว่าสถานการณ์ตลาดน่าจะไปได้อีกขนาดไหนคะ
ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าภาพในส่วนที่เหลือของเดือนนี้นะครับ ถ้าเผื่อใครไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผมเคยไว้ว่ายังไงไปอ่านหนังสือ Stock Review ของคุณม่อนเดือนมกราออกหรือยังครับ
ค่ะค่ะ
ผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
ต้นฉบับได้ส่งไปนานแล้วนะฮะ
ค่ะ เปลี่ยนรัฐมนตรีเลยดีเลยเหมือนกัน
อ๋อครับ เพราะว่าก็เคยเน้นเอาไว้นะครับเป้าหมายของเดือนมกราเนี่ยมี2จุดหลักจุดหนึ่งก็คือ
<laughs> ค่ะ
1,050 ซึ่งได้มี target ไปละตัว SET Index เรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้บอกต่อไปด้วยว่ามีโอกาสที่เราจะเห็น 1,070 จุด ซึ่งจะเป็นเป้าหมายที่ท้าทายนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดเนี่ยมีถ้ามีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาเติม และดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังเอื้อไปในทำนองที่
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นเงื่อนไขที่2 นะครับ
ค่ะคุณปรินมองไปที่ระดับ 1,070 จุดแนวต้านระยะต่อไปนะคะ
1,070จุด ใช่ครับ ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่เหลือของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ
ค่ะเดือนมกราคม
ครับ แต่ก็สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในปรากฏการณ์ที่เราเห็นในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้ ก็คือตัว
ค่ะ
SET Index ลงมาปรับฐานระยะสั้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในบทวิเคราะห์จะเขียนไว้ชัดเจนใน paper เมื่อวานก็
ค่ะ ค่ะ
Morning Bell ของเราเนี่ยก็คือบอกว่ามันก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ถ้าขายาวอย่างเดียว แรงก้าวเนี่ยมันไปไม่ได้
ค่ะ
มันเหมือนพยายามจะก้าวต่อแต่ว่ามันก้าวไม่ไป ถ้าเผื่อไม่มาปรับฐาน
ค่ะ ระยะมันไม่ให้ใช่ไหมคะ ต้องได้ระยะมันถึงจะก้าวได้ไปไกล
ครับ ใช่ มันต้องมีแรงส่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการลงมาปรับฐานเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
เพราะบางคนเข้าใจผิดชอบนึกว่า
ค่ะ คือลงมาก็ดี
โอ้ลงมาทีไรนี่คือเป็นอาการที่น่ากลัว จะต้องขายขายขายอะไร ซึ่ง
ค่ะ
ไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ ดังนั้นสถานการณ์ตลาดณระดับ 1,054 จุดตอนนี้เอง
ครับ
หุ้นคุณปริญให้ถือต่อไปหรือว่าจะให้ขายทำกำไรหรือว่ายังไงคะ
ยังคงยึดอยู่บนหลักเกณฑ์เดิมนะครับสังเกตว่าเวลาที่ผม
ค่ะ
แนะนำการลงทุนเนี่ยผมจะมีหลักเกณฑ์ที่ให้ไว้ละถ้า ท่านฟังมาต่อเนื่องจะเป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ฟังต่อเนื่องแต่ผมก็จะพยายามบอกอยู่เป็นระยะนะฮะว่าหลักเกณฑ์ก็คือว่าถ้ามีหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีต้นทุนต่ำอันนี้คือจุดเน้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบขายก็ได้นะครับหรือว่าถ้าแบบทำนอง
ค่ะ
ไม่ไว้วางใจก็อาจจะแบบว่าขายนิดหน่อย
เอากำไรเข้ามาเก็บไว้ก่อนสักหน่อยนึงก็ยังดี
ออก ใช่ ครับ เงินสดไว้
เวลาหุ้นตกจะได้เก็บได้ไหม
ครับถ้าลงมาจะได้ซื้อได้แต่ว่าจริงๆจุดเน้นคือถ้ามีต้นทุนต่ำมากอะไรอย่างเนี้ยไม่จำเป็นนะครับเพ
ค่ะ ค่ะ
ราะว่าท่านขายไปก็ไม่มีทางที่จะได้ราคาเก่าแล้ว
ค่ะ หุ้น ค่ะหุ้นคุณปริญที่แนะนำอยู่ไม่ว่าจะเป็น CPF ตอนนี้ 35 บาท 50 สตางค์
ครับ
CPO 55 บาท 25 สตางค์หุ้นตัวนี้ควรที่จะขายทำกำไรหรือเปล่าคะ
ครับ ก็จุดยืนเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดมีต้นทุนต่ำมากๆเนี่ยไม่จำเป็นแต่ถ้าต้นทุนไม่
ต่ำกว่า 50 ควรถือใช่ไหมคะ CPO
ควรถือครับอย่าง CPO หรือ
ค่ะ
CPF อย่างเนี้ยบางท่านผมเข้าใจว่ายังอาจจะมีต้นทุนแบบประเภท20กว่าบาทด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเนี้ยคือ
ค่ะ
ไม่น่าเป็นคำถามแล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องขายเลยถือเป็นสมบัติอย่างใครที่ฟังมาต่อเนื่องคงจำ
ใช่ใช่ค่ะ
CPO ที่พูดอยู่เสมอได้บอกต้นทุนต่ำเนี่ย
ค่ะ
เก็บเข้าหีบแล้วก็ฝังดิน้ไว้
เขากรุเห็นคุณปริญบอกว่าตอนนั้นแนะนำหุ้น CPO ให้กับแฟนๆรายการแบบเชิง Exclusive 47 บาท
ครับ ครับ
ท่านที่ลงทุนหน้าระดับ 47 บาทตอนนี้คุณปริญแนะนำอย่าเพิ่งขาย
ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจัยพื้นฐานดีแล้วเราดูยังไงล่ะก็คือเป็นบริษัทที่
ค่ะ
เห็นชัดเจนเลยฐานะการเงินก็แข็งแรงนะครับแนวโน้มธุรกิจยังคงเติบโตต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่โตแค่ว่าปี2ปีนะครับมองไปถึง
ค่ะ
3-5 ปีข้างหน้าก็ยังเห็นทิศทางที่ยังโตอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่แบบว่า ผู้บริหารไม่ได้แบบว่าไปลงทุนสเปะสปะดูแล้วแบบไม่รู้ว่าลงอะไร
ยังเชียร์ต่อ
จะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
คุณปริญยังเชียร์ต่อไม่เลิกเลยนะ
คือไม่รู้สิลักษณะนี้อันนี้คือหลักเกณฑ์ทั่วๆไปในการเลือกหุ้นปัจจัยพื้นฐานนะไม่ใช่เฉพาะว่า
ค่ะ ค่ะค่ะปัจจัยนั้น
CPO อะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะท่านที่ติดตามคุณปริญในทุกวันอังคารนะคะก็ข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นตัวตอบโจทย์ตอบปัญหาตอบคำถามของการลงทุนได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะคุณปริญคะคุณปริญจะแนะนำหุ้นตัวไหนคะวันนี้ค่ะ
จะได้จังเพราะว่าเมื่อเนี่ยแนะนำใน paper ของเราไป 4ตัวแบบยกแผงเลยปตท.ปตท.สผ.ไทยออยล์บ้านปู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาขึ้นมาหมดแล้วอะนะครับเพราะนั้น
หมดแล้วเหรอไม่มีหุ้นให้ในตอนท้ายตลาดใช่ไหมคะ
ลอง เลยเอาเป็นว่าในระยะสั้นนะครับถ้าเผื่อใครแบบว่า กลัวๆเขาขึ้นมาแรงขนาดนี้
ครับ
ช่วงสั้นเบรกรอดูนิดนึงก็ดี
ค่ะ
เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่ารีบ
ครับ
ซื้อเพราะว่าจุดเน้นของผมการทยอยซื้อ
ตัวไหนคะ
เน้นเป็นตั้งรับละถ้าดัชนี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสอ่อนลงมาหาจังหวะซื้อดีกว่า
ค่ะ ดูตัวไหนคะ
ยังคงเน้นในกลุ่มหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหาร
กลุ่ม
ค่ะ
ยังคงชอบนะไม่ว่าจะเป็น
อาหาร
CPF TUF นะครับแล้วก็
อืม
CPF พรุ่งนี้จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับเรื่อง
ค่ะอนุมัติเรื่องการซื้อค่ะ
ขออนุมัติการซื้อ CPP หรือว่า CP ฮ่องกง
ว้ายขายทิ้งก่อนไม่ได้เหรอคะ <laughs> เดี๋ยว
เอา จุดที่ผมเคยฝากเอาไว้กับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือบอกว่าถ้า
ค่ะ
มตินี้อนุมัติ
ค่ะ
เรื่อง valuation หรือราคาที่เหมาะสมของ CPF ผมคงจะต้องปรับขึ้น
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะว่าเดิมที่ผมเคยให้ 37 เนี่ยยังไม่ได้ include หรือยังไม่ได้รวมเอามูลค่าที่จะเกิดจากการได้
อ๋อ
CP ฮ่องกงเข้ามา
อ๋อ ถ้าได้ CPP ฮ่องกงเข้ามานี้น่าจะปรับขึ้นไปขนาดไหนคะ
ครับ เราคงจะเห็นราคาเหมาะสมใหม่เขาน่าจะเกิน 40 บาท เพราะว่าได้ลองทำตัวเลขออกมาแล้ว
น่าจะเกิน40บาท
นะครับ
น่าจะเกิน40 บาทนะคะ
ใช่ครับเอาเป็นว่าตัวเลขยังไม่บอกชัดเจนแล้วกันเดี๋ยว
ครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณปรินแนะนำให้ ดูหุ้น CPF ก่อนนะคะ
ครับถึงบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องรีบขายนะครับ
อ๋อ
ครับ
โดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
ผู้มีต้นทุนต่ำ
แนะนำหุ้น CPF นะคะ
ครับ เพราะว่า CP ฮ่องกงเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจแล้วก็มีกำไรอยู่แล้ว
CPF TUF
เพราะนั้นเอาเข้ามารวมในงบการเงินของ
ค่ะ
CPF ก็คือเหมือนกับเอากำไรเข้ามาเติมอะ <laughs> นะครับนึกภาพง่าย
เอาเหรอแล้วเงินที่ไปซื้อ CPF ต้องจ่ายไปนะคะ
ๆก็ CPF ก็มีภาระบ้างตรงเรื่องของภาระหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่มีเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่ามัน
ค่ะ
คือสุทธิแล้วคุ้มนะครับได้กำไรมากกว่าที่จะจ่ายดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กระแสเงินสดเขาก็ไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนอะไรธุรกิจเขายังคง
ค่ะ
สร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ดี
ค่ะ
ครับ
ใครเป็นแฟนคุณปริญทร์ตามคุณปริญทร์ทุกวันอังคารนะคะในมุมมองของนักวิเคราะห์
ครับปัจจัยพื้นฐาน
พื้นฐาน
Fundamental ใช่
ต้องเน้นใน fundamental
fundamental พื้นฐานนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคุณปริญทร์กับทางรายการก็จะจับมือกันที่จะให้ความรู้กับนักลงทุนเชิงพื้นฐานกันนะคะ
อ๋อยินดีครับ
ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆนะคะถ้ามีช่วงเวลามีจังหวะเวลาที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ทางรายการก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวตรงนี้ให้กับแฟนๆนักลงทุน
ครับ ยังไงฝาก สวัสดีปีใหม่แล้วก็สวัสดีล่วงหน้าตรุษจีน
ค่ะ
<laughs> ด้วยนะครับ
<laughs> ขอให้เฮงๆนะคะคุณปริญทร์
กับแฟนคลับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสเจอกันเท่าไหร่นะ
ครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ยุ่งกันเหลือเกินนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ